ครับตอนนี้เรากำลัง เดินนะครับ มีเป้นะครับวันนี้มีเป้ ก็ ไปลาวนะครับ3 วันตอนนี้ ก็เป็นประสบการณ์ใหม่นะครับ ในการไปเที่ยวต่างประเทศ อยากลองไปดูครับผมว่า เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูเยอะๆนะครับ ครับ เดี๋ยวขึ้นรถก่อนนะครับ ครับตอนนี้เราก็ มา นี่นะครับ รถ พวงมาลัยซ้ายนะครับ ตอนนี้ ก็เป็นรถบัสของประเทศลาวนะครับ ลงก็ทางขวานะครับ นี่นะครับ เราก็ขึ้นรถบัสของทางลาวนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ปตท.สะพานมิตรภาพนะครับหนองคายนะครับ ก็มาแวะปั๊มสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะข้ามไปฝั่งลาวนะครับผม ครับก็มีเครื่องเล่นเด็กนะครับ โอ้เอาใจเด็กๆนะครับ อันนี้เป็นปตท.นะครับ โอ้เป็นสถานที่นะครับปตท.ขัวมิตรภาพนะครับ ก็แปลว่าสะพานมิตรภาพนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าด่านนะครับ เตรียมตัวข้ามนะครับ ข้ามไปฝั่งนู้นแล้ว เดี๋ยวทำเรื่องพาสปอร์ตก่อนนะครับ
โทรบอกเขาว่า เบิ่งแอร์ให้ มันน่ะก็เป็นบ้านนึงเด้แอร์นี่ก็ได้ ไอ้เมื่อวานนี้พัดลมมันตายเขาใส่พัดลมใหม่ ลมมาแล้วมันกลับขึ้นมา
ตอนนี้เราก็มาถึงประตูชัยนะครับผม เป็นสัญลักษณ์นะครับ ของนครหลวงเวียงจันทน์นะครับผม มาก็ แดดร้อนนะครับ ก็เป็นจุดเช็คอินนะครับของเขา น่าจะมีน้ำพุนะครับแต่ยังไม่ได้เปิด ก็ถือว่าเป็นจุดที่เขา สร้างเขาบอกว่าเป็นเหมือนฝรั่งเศสนะครับ ครับตอนนี้ก็น่าจะประมาณ 3-4 โมงนะครับผม ก็เป็นจุดที่ คนลาวและนักท่องเที่ยว มาเที่ยวกันนะครับ ก็เป็นจุดที่คนลาวและนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันนะครับสำหรับประตูชัยนะครับ สังเกตนะครับ คนจะเยอะมากนะครับ นี่ก็เป็นทางนะครับ เดี๋ยวผมจะลองแพนกล้องดูนะครับผม น่าจะย้อนแสงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็เป็นประตูใหญ่ๆนะครับผม เป็นซุ้มประตูใหญ่ๆนะครับ คนก็อยากจะเดินมาเรื่อยๆนะครับ คนเดินมาเรื่อยๆอันนี้อ่านว่าอะไรไม่ทราบนะครับ ใครมีความรู้ช่วยตอบด้วยนะครับ แล้วก็มาอยู่ที่ถนนคนเดินนะครับ น่าจะเป็นหลวงพระบางนะครับผม เป็นตลาดนะครับ
เขาต้องมาที่นี่ใช่ไหม
เป็นตลาดของฝั่งลาวนะครับผม ครับบริเวณนี้ก็ ฝั่งตรงข้ามเรานะครับ ฝั่งตรงข้ามเราจะเป็นจังหวัด หนองคายอำเภอศรีเชียงใหม่นะครับ ยาวไปเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ฝั่งลาวนะครับ นี่นะครับ เราก็มาเดินตลาด นะครับ โอ้บรรยากาศ อันนี้เมืองหลวงของประเทศลาวนะครับ นี่นะครับ ถนนคนเดินที่ขึ้นชื่อนะครับ ที่ขึ้นชื่อของเขา นะครับ แต่ว่าเราจะเน้นไปทางของกินนะครับ พวกเสื้อผ้าพวกนี้หรือว่าของใช้นะครับ เราก็ Made in Thailand นะครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับของ รถไฟความเร็วสูงที่จีนนะครับ ก็ เอาตรงๆก็คือคน ที่คนลาวนี่จะไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่ามันราคาจะเหมือนเครื่องเลย นะครับ อันนี้คือลักษณะเหมือนกับ ขึ้นเครื่องนะครับ อันนี้เราก็จะมารอตามเกตต่างๆนะครับ ก็จะเป็น3ภาษานะครับ เมืองลาว รถไฟนะครับ ตอนนี้รถไฟน่าจะไปถึง คุนหมิงนะครับ สนามบินก็จะมี ดาวนะครับ ดาวคอฟฟี่นะครับ มันจะมีทุกที่ของลาวนะครับ เราก็จะมาลอง ดูกาแฟนะครับ นี่นะครับ เรามาถึงเมืองลาวแล้วเราก็ต้องลองชิมกาแฟนะครับผม แก้วละ80 บาทนะครับ ก็ ถือว่านานๆกินทีนะครับผม ไม่ได้อะไรมากนะครับ เดี๋ยวยังไม่ได้ขึ้นเกตนะครับ ยังไม่ได้ขึ้นไปตรงนู้นนะครับ ครับสำหรับสถานีรถไฟนะครับ เปรียบเสมือน มีน้ำดื่มบริการนะครับผม มีร้อนกับเย็นนะครับ แต่ว่าไม่เย็นนะครับ นี่ก็เป็นห้องน้ำนะครับ ทางเข้าห้องน้ำ
แต่ว่านี่ก็ เขาไม่ได้ลืมภาษาแท้ๆลาว แต่มาลาวนี่
ครับและนี่ก็เป็นความเร็วของ รถไฟความเร็วสูงของประเทศลาวนะครับ อันนี้น่าจะเป็นฟาร์มเลี้ยงไก่นะครับ ก็มีทุ่งนามีดินนะครับ ก็คืออากาศร้อนนะครับ อากาศร้อนกว่าบ้านเราอยู่นะครับผม นะครับ อันนี้ก็เป็นทางติดรถไฟนะครับ ที่เห็นใกล้ๆนี่ก็เป็นฟาร์มนะครับ เป็นพวกฟาร์มไก่ นี่นะครับ นี่เป็นฟาร์มหมู แต่ว่าถ้ารถไฟความเร็วสูงนี่ ผมว่าโอเคนะครับ ปลอดภัยดี ก็ใช้ความเร็วประมาณ 153 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถือว่าไม่ช้าไม่เร็วมากเกินไปนะครับ ก็จะมีบ่อน้ำอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็บรรยากาศก็คล้ายๆประมาณภาคกลางบ้านเราเหมือนกันนะครับ Next station หลวงพระบางนะครับตอนนี้ก็
Thank you for your cooperation.
เกือบ
We are now arriving at Luang Prabang Station.
ถึงหลวงพระ บางแล้วนะครับ กำลังเตรียมตัวลง ถึงหลวงพระบางนะครับ มันก็จะลงกันเป็นอย่างนี้นะครับผม ครับตอนนี้เราก็อยู่คาเฟ่นะครับของเรานะครับ ที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงนะครับ เพราะว่าคาเฟ่นี้ติดแม่น้ำโขงนะครับผม นี่นะครับ ก็จะมีช็อตหลาย ๆ อย่างนะครับ นะครับ organic wine นะครับ ก็มีหลายอย่าง ระหว่างรอทัวร์อีกทริปหนึ่งนะครับผม
แอนนี่เพิ่นเฮ็ด
มาแล้วนะครับ
เออเพิ่นเฮ็ดให้เรากินเออแปด
ค็อกเทลนะครับ มีหลอดพร้อมนะครับ แก้วนี้85,000นะครับ
อ้าวมาซิมกัน
เป็น85,000นะครับ ตอนนี้เรามาถึงนะครับ โรงงานนะครับ เรามาศึกษาดูงานนะครับที่เห็นถังนี่ เป็นกระทะต้มนะครับ กระทะต้มเหล้านะครับ กระทะต้มเหล้านะครับ เป็นภูมิปัญญานะครับ ผม เป็นภูมิปัญญาของเขานะครับ ตรงนี้ก็เป็นข้าวที่หมักแล้วนะครับเขามาไว้ตรงนี้ มีเห็นทางสังเกตถังนะครับ มีถังเยอะแยะเลยนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านอาหารนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณสาขาของน้ำตกนะครับ ผม น้ำตกของประเทศลาวนะครับ ผมก็จะมีเด็กมาเล่นน้ำตรงนี้เป็นร้านอาหารนะครับเป็นร้านอาหารนะครับ ผม วิวดีมากนะครับ ร้านอาหารที่นี่นะครับ ดูซูมนะครับ ก็ถ้าเอาตรงๆถ้าเป็นที่ไทยนี่ก็สุดยอดคาเฟ่นะครับ วิวขนาดนี้นะครับ วิวน้ำตกเลยตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงทางเข้าน้ำตกตาดกวางซีนะครับ ผม น้ำตกตาดกวางซีนะครับ ที่เขานิยมมาเที่ยวนะครับที่ประเทศครับ เขาก็จะมีหมีควายนะครับ อยู่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ขายของที่ระลึกนะเป็นเสื้อนะครับเป็นหมีน้อยตรงนี้ก็เป็นหมีต่างๆนะครับ ผม เป็นหมีต่างๆนะครับนะครับ มาดูมันเล่นกันนะครับ
อีกเป็นอะไร
หมีกัดกันหรือเปล่ามันเล่นกัน
มันหยอกกัน ลงไปแยกไหม
<laughs> ตอนนี้กรรมการไม่กล้าแยกนะครับคู่นี้
ไป กำลังดูหมีอยู่ครับ ลงไป
น้ำตกตาดกวางสีนะครับผม น้ำใสมรกตจริง ๆ นะครับ ตรงนี้มีสะพานนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินดูสะพานนะครับ เดินซูมภาพน้ำตกก่อนนะครับ ดูภาพนะครับก็จะมีน้ำตกมีสะพานให้เดินนะครับตรงนี้ โอ้สะพานนี้เพิ่งทำใหม่ๆเลยนะครับ มีปลา มีอะไรเรียบร้อยนะครับตรงนี้ ก็ น้ำสวยมากนะครับ น้ำสวยมากจริงๆนะครับ ตรงนี้นะครับ มีนักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำนะครับ 6ตาดกวางสีนะครับผม น้ำใสมรกตจริงๆนะครับตรงนี้มีสะพานนะครับเดี๋ยวจะพาเดินดูสะพานนะครับ เดินซูมภาพน้ำตกก่อนนะครับ ดูภาพนะครับก็จะมีน้ำตกมีสะพานให้เดินนะครับตรงนี้ โอ้สะพานนี้เพิ่งทำใหม่ๆเลยนะครับ มีปลา มีอะไรเรียบร้อยนะครับตรงนี้ ก็ น้ำสวยมากนะครับ น้ำสวยมากจริงๆนะครับ ตรงนี้นะครับ มีนักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำนะครับ ตาดกวางสีนะครับจุดสูงสุดแล้วนะครับ น้ำข้างล่างนี่ใสมาก อยากโดดเหลือเกินนะครับแต่ลึกแน่นอน นะครับ ตอนนี้ นะครับเรามาถึงพระราชวังพิพิธภัณฑ์หลวงพระบางนะครับผม พิพิธภัณฑ์แห่งชาติหลวงพระบางนี่เป็นด้านหน้านะครับผม นี่เป็นป้ายนะครับผมพิพิธภัณฑ์แห่งชาติหลวงพระบางนะครับผม มีวัดนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเกี่ยวกับเมืองหลวงพระบางนะครับ National พิพิธภัณฑ์แห่งชาติหลวงพระบางนะครับผม วัดนี่สวยมากนะครับผมเป็นทางเดินนะครับในพิพิธภัณฑ์แห่งชาตินะครับ แต่ว่าถ้าเป็นข้างในเพื่อนไม่ให้ถ่ายรูปนะครับเขาไม่ให้ถ่ายรูปนะครับก็เราได้ถ่ายแต่ข้างนอกนะครับ เราก็จะถ่ายข้างนอกไปนะครับ ครับตอนนี้ลมแรงมากนะครับเหมือนจะมีพายุนะครับผมได้เข้าไปเที่ยว ได้เข้าไปชมพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติของประเทศลาวนะครับก็มีของเกี่ยวกับ กษัตริย์นะครับกษัตริย์ลาว นะครับตอนนี้ก็ ลมแรงมากนะครับตรงข้างในอาคาร ถ้าตรงไปจะมีการเล่นดนตรีนะครับเป็นดนตรี นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้เดินไปนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราจะเดินไปอีกหน่อยนะครับไปตรงสระน้ำนะครับของพระราชวังนะครับผม นี่เราก็ออกมาจากพิพิธภัณฑ์นะครับผม ออกมาจากพิพิธภัณฑ์ ข้างหน้าก็จะเป็นแม่น้ำโขงนะครับ เราก็เดินดูบ้านดูเมืองเขา นะครับ ตรงข้ามน้ำโขงนี้ก็น่าจะเป็นนาแห้วนะครับ แต่ต้องไปอีกนะครับไม่ติดเลยนะ นะครับ ก็ยังเป็นทางเหนืออยู่ครับตอนนี้ทางเหนือของ ประเทศลาวนะครับ ตรงนี้
โอเคครับถ้าท่านอยากกลับโรงแรมเร็วเลยอีกหนึ่งที่ท่านก็ขึ้นรถได้เลยนะ
เป็นจุดสังเกตนะครับ ก็คือไม่ว่าจะไปที่ไหนนะครับ ก็วิถีชีวิตจะติดต่อกับน้ำโขงนะครับ เป็นแม่น้ำแห่งชีวิตนะครับ ของทุกประเทศจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นรถตู้ต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านหลังของพิพิธภัณฑ์นะครับผม ก็นี่จะเป็นติดน้ำโขงเลยนะครับผม ถือว่าเป็นแม่น้ำที่ เป็นสายธารแห่งชีวิตทั้ง5ชาตินะครับผม นี่เราก็มาอยู่ที่พระธาตุ หมากมงนะครับผม ก็จะเป็นที่สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ วัดพระธาตุหมากมงนะครับผม ก็จะมีหลายที่นะครับที่เที่ยว ตรงนี้เป็นพระธาตุนะครับของประเทศลาวนะครับผม นี่นะครับ ก็ วัดจะคล้ายๆกับ ประเทศไทยทางเหนือหรือว่าทางอีสานบนหรือจังหวัดเลยก็แถวๆนาแห้วนะครับผม วัดจะคล้ายๆกันนะครับผม นี่จะเป็นคณะไกด์ของประเทศลาวนะครับผม ครับตอนนี้ก็เย็นหน่อยนะครับผม เวลาช่วงบ่ายแล้ว เราก็จะมาวัด เวียงทองนะครับ เป็นวัดเวียงทอง เป็นวัดของหลวงพระบางนะครับผม ทางนี้นะครับผม ไกด์ก็ยังพาเรามานะครับ มาถึงข้างในวัดแล้วนะครับผม ก็จะคล้ายๆทางเชียงคานนาแห้วนะครับ เหมือนกัน นะครับ นี่นะครับ ที่ประเทศไทยก็จะแบนเป็นคล้ายๆกันนะครับ แต่จะเล็กเล็กกว่านะครับ นี่ถ้าเรามาแถวๆเชียงคานก็จะมีคล้ายๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็คือมาดูบ้านดูเมืองเก่านะครับผม มาดูเรื่อยๆนะครับ เพื่อนไหนๆก็ได้มาแล้วนะครับ เพราะว่า อากาศก็โอกาสก็คงจะได้มาแค่ครั้งนี้แหละครับ นี่นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปเดินที่ถนนคนเดินนะครับผม มาเดินตลาดหลวงพระบางนะครับผม จะมี ตอนนี้เป็นด้านหลังของวัดนะครับ บรรยากาศคล้ายๆตลาดนัดบ้านเรานะครับแต่ว่าของก็ ส่วนมากเป็นของจากไทยนะครับ ก็ถ้าใครไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวก็จะคล้ายๆกันนะครับเนาะ จะคล้ายๆกันประมาณนี้ นะครับ จะมีผ้าทอนะครับมาขายเยอะหน่อย นะครับ จะเป็นเสื้อผ้าเด็กนะครับตรงนี้แล้วก็มีผ้าทอ
นอกห้องวัดหยังครับนี่
นี่เป็นเครื่องไม้นะครับ มาดูนะครับของก็เหมือนกัน นะครับของก็เหมือนกันทุกที่นะครับ คนนี้ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดแลงนะครับผมเป็น นะครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ลานจอดรถนะครับ คือเดินจบแล้วนะครับเดินจบแล้ว ก็ ของก็ซื้อที่เมืองไทยดีกว่าครับ ธรรมดานะครับของเขาก็ Make in Thailand เนาะ ตรงนี้ก็จะข้างหลังผมนี้จะเป็นลานเบียร์นะครับมีลานเบียร์มีร้านนะครับก็เหมือนกับ ไนท์พลาซ่า คล้ายๆ ก็โอเคนะครับผมว่า ก็เป็นประสบการณ์นะครับเป็นประสบการณ์ที่ดีในการมาที่นี่นะครับ นี่ก็เป็นการเต้นบาสโลปนะครับ หลังจากที่เรา เที่ยวดึกมาทั้งคืนนะครับวันนี้เราก็ นะครับ เดินดูถนนนะครับ ของเมืองลาว เรียกว่าหาซื้ออะไรนะครับผมมันหาร้านขายของชำนะครับ ยังไม่เจอครับยังไม่เจอน่าอยู่ข้างหน้านะครับเดินออกมาแต่เมื่อกี้เขาพาเข้าไปไอ้ โรงผลิตภัณฑ์ของจีนนะครับก็เลยไม่ค่อยได้เข้าไป โอ้มีร้านยานะครับ ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ร้านขายของ ครับวันนี้เราก็มากินข้าวที่หลวงพระบางแบมบูนะครับ อันนี้ใช้ไม้ไผ่นะครับในการทำอุปกรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ช้อนส้อมตะเกียบนะครับ แก้วน้ำก็ไม้ไผ่นะครับ ตัวนี้ อร่อยมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นอาหารพื้นบ้านนะครับผม จานอันนี้ก็ใช่นะครับผม ก็เรามาพบกับวันฝนตกนะครับ บรรยากาศเลยดีสักหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเป็นยังไงผมจะมาทำต่อ ตอนนี้ก็เป็นร้านกาแฟดาวนะครับ ร้านกาแฟดาวร้านใหญ่ของหลวงพระบางนะครับ ก็คือบรรยากาศในร้านนะครับ ก็ตกแต่งเป็นอาคารโบราณนะครับผม อาคารโบราณมีของคล้ายๆอเมซอนนะครับ มีของมีอะไรนะครับ
ตอนนี้เราจะมีอะไรยังไง
น่าจะเป็นอาคารเก่านะครับ ก็ตกแต่งสวยนะครับ นี่นะครับ เป็นอาคารนั่งนะครับ มีชั้น2นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาให้ขึ้นหรือเปล่า น่าจะให้ขึ้นได้นะครับผม แต่ว่าเราจะไม่ขึ้นไปนะครับ เราจะ เกรงใจอยู่นะครับ นี่นะครับ ด้านนอกจะเป็นร้านกาแฟดาวนะครับผม ตรงข้ามก็จะเป็นร้านขายของนะครับผม มาร้านอาหารนะครับ โอ้โห คนเยอะมาก 3 เตานะครับ ร้านอาหารอะไรไม่รู้นะครับ แอสลิน แล้ววันนี้ก็เป็นวันกลับนะครับ ก็ มารอที่สถานีรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะครับ อากาศตอนนี้พายุเข้าพอดีนะครับ ก็ คนทยอยเริ่มเข้ามา แต่ว่าได้ขึ้นรถประมาณบ่าย 3:50นะครับ ตอนนี้เพิ่งบ่ายโมงครึ่ง เราก็ต้องมานั่งรอกันนะครับ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับ นี่นะครับ ภาษาห้องน้ำภาษาลาวนะครับ เดี๋ยวขอขึ้นรถไฟก่อนนะครับผม เราไปนั่งบูกี้ที่3นะครับ ที่นั่ง 10D นะครับ
887 เดินทางจาก นครหลวงเวียงจันทน์ ตอนนี้รถ